สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สำหรับไม้มงคลในวันนี้เป็นอโกนิมา อโกนิมาเป็นราชาแห่งไม้ใบ มีความสวยโดดเด่นที่ใบนะคะ ลักษณะสีใบ ตัวนี้จะตั้งมุมไหน ก็สวยนะคะ สีใบมีลักษณะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ ชนิดสายพันธุ์นะคะ วันนี้มาดูอโกนิมาที่มีความสวยสดใส มีสีสันสวยสดใส นะคะ สีฉูดฉาดเลยนะคะ วันนี้สองชนิดนี้ก็จะเป็นสุขสมใจปองกับช้างแดง มาดูความแตกต่างของสองชนิดนี้ นะคะ ก็มาดูชนิดแรกกันก่อน ตัวนี้ก็คือต้นอโกนิมาสุขสมใจปองนะคะ หลายๆคนก็ชื่นชอบสำหรับต้นนี้ชื่อดี มีความเป็นมงคล และสีใบยังสวยสดใสอีกด้วย สุขสมใจปองจะมีลักษณะสีใบที่สีแดงสด อ่า สีแดงสดเลยนะคะ ตัวนี้ขอบใบก็เขียวเข้ม อ่า ลักษณะขอบใบเขียวเข้ม นะคะ กระดูกใบกับสีพื้นใบจะเหมือนกันสำหรับสุขสมใจปอง ก้านใบนะคะ ก้านใบของต้นนี้ก็จะมีสีชมพูอ่อนๆ อ่า ใบล่างที่เกิดขึ้นมาใหม่ จะมีสีเขียว ร่องกลางใบสีแดง นะคะ อ่า ใบเล็กๆก็ร่องกลางใบมีสีแดงที่สวยสดใส นะคะ พอใบของเขาเริ่มโตขึ้นมา พื้นใบตัวนี้ จะมีสีแดงสดสดสีแดงสดใสเลยจริงๆนะคะ มองเมื่อไหร่ก็สวยสำหรับต้นสุขสมใจปองนะคะ ขอบใบสีเขียวเข้มๆ พื้นใบสีแดงตัวนี้สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ อ่า ทีนี้มาดูต้นช้างแดง ช้างแดงก็มีความคล้ายคลึงกับสุขสมใจปองมาก ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่พื้นใบ ช้างแดงตัวนี้จะมีสีชมพูนะคะ สีชมพูส่วนสุขสมใจปอง เพื่อนๆดูนะคะ สุขสมใจปองจะสีแดงเข้ม ช้างแดงจะออกโทนชมพูนะคะ ก็ชมพู ตัวนี้ขอบใบเหมือนกัน ขอบใบสีเขียวเข้มคล้ายกัน ก็เหมือนกับ ช้างแดง จะสีอ่อนลงจาก สุขสมใจปอง สุขสมใจปองเขาจะมีสีแดงสดใส ส่วนช้างแดงตัวนี้จะมีสีชมพูนะคะ ออกโทนชมพู กับสีแดงนั่นเองนะคะ ความแตกต่างก็อยู่ตรงนี้แหละ ส่วนก้านใบเหมือนกันนะคะ ก้านใบก็จะออกสีชมพู ระเรื่อเหมือนกัน ใบเล็กที่เกิดขึ้นมาตัวนี้ ช้างแดงจะมีสีที่เด่นชัดตั้งแต่ใบเล็กๆนะคะ ก็ออกโทนชมพูตั้งแต่ใบเล็กๆเลยนะคะ ขอบใบสีเขียวเข้ม มีความสวยงามมากๆนะคะสำหรับช้างแดงกับสุขสมใจปองความแตกต่างอยู่ที่ โทนสีพื้นใบนั่นเองนะคะ สุขสมใจปองพื้นใบสีแดงสดใส แดงเข้ม สีสดใสส่วนช้างแดงก็จะออกโทนชมพูนะคะ ชมพูเข้มๆตัวนี้ก็สวยงามไปคนละแบบชอบแบบไหนก็ เลือกแบบนั้นนะคะ ทั้งคู่นี้สวยงามมากๆ ราคาณตอนนี้ถ้าไซส์ประมาณนี้นะคะ บางร้าน ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท ก็จะในแต่ละร้านค้าก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่กระถางแบบไหนตกแต่งแบบไหนนะคะ ราคาโดยทั่วไปณตอนนี้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อย ถึงหกร้อย บาทนะคะสำหรับร้านนิตยาก็จะจำหน่ายกันอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ช่วงนี้จำหน่ายกันที่หน้าร้าน ส่วนออนไลน์ก็ยังไม่สะดวกในการจัดส่งนะคะ อ่าสวยงามทั้งคู่ เอาละค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมารู้จักอโกลนีมาในสองชนิดก็คือต้นสุขสมใจปองคือต้นนี้และต้นช้างแดงก็คือต้นนี้นะคะ มาดูความแตกต่างกันได้ทราบถึงชื่อลักษณะความแตกต่างและราคาโดยประมาณนะคะ อาจมีขึ้นกว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าวันเวลาผ่านไปถ้ากระแสแรงๆก็อาจจะราคาขึ้นกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอโกลนีมาชนิดไหน ตัวไหนลักษณะไหนก็รอติดตามนะคะ นานาพันไม้ บายนิตยานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ